ประธานมวยลาวเคลื่อนไหวอัดคลิปขอโทษหลังบอกมวยไทยเลียนแบบกุนขแมร์ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ประธานสมาคมสหพันธ์มวยลาว ได้แสดงความคิดเห็นว่าสมาคมมวยไทยนานาชาติ ไอ เอฟ เอ็ม เอ เป็นแค่ผู้รับจ้างจัดการแข่งขันไม่ใช่ผู้ลงทุน ไม่มีสิทธิ์แบนชาติต่างๆที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมร์ เพราะประเทศที่เข้าร่วมเขาไปแข่งกุนขแมร์ไม่ใช่มวยไทยเพราะเราเน้นเรื่องสามัคคีของ สิบเอ็ด ประเทศไม่เหมือนไทยที่เน้นเรื่องธุรกิจ และการลงทุนมันจึงเป็นปัญหาและต่อมาทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬาสั่งการให้นายสายสมรชัยสร ประธานสหพันธ์มวยลาวชี้แจงว่าทำไมเขาถึงออกมาพูดแบบนั้น เพราะมองว่าปัญหาคือการเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นโดยไม่เกิดประโยชน์ จนผู้ใหญ่ระดับรัฐบาลต้องปวดหัวกังวลใจถึงเรื่องดังกล่าว ล่าสุดนายชัยสรสายสมรประธานสมาคมสหพันธ์มวยลาวก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษคนไทย ระบุว่าจะขอออกมาชี้แจงกับปัญหานี้ภายหลังจากที่ได้แถลงข่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ใช้คำพูดไม่ดีออกมา ตามอารมณ์ความรู้สึกของตนเองในตอนนั้นผมขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียวและขอโทษสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไทยหรือสปป.ลาวด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ